สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับผมก็สัปดาห์นี้เนี่ยเราเปิดมาด้วยความน่าตื่นเต้นและน่ายินดีนะครับพี่เอก
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยครับหัวข้อแรกของเราเลยโอ้โห GDP ประเทศไทยครับพี่ไตรมาส2เนี่ยออกมาดีกว่าคาด
อืม อืมครับ
แต่ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามกันเรา
เดี๋ยว ใช่
เอาให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรกันบ้างครับพี่เอก
ครับวันนี้มี5หัวข้อ
ก็ ครับผม
นะครับต้องบอกว่าหัวข้อแรกคือ GDP ไตรมาส2 ที่น้องภูมิบอกไปว่าตัวเลขที่ออกมาดีนะ
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าส่วนนึงแหละนะที่ทำให้ตลาดหุ้นนี้ ปรับตัวขึ้นไปได้ร้อนแรง
ครับ
นะครับวันนี้ก็บวกค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาว่าถึงว่าหลังจากการเมืองเคลียร์แล้วเนี่ยนะฮะ
อืมครับ
SET Index ของเราเนี่ยนะครับจะเดินหน้าเนี่ยไปตรงไหน
ครับ
แนวนี้ก็จะมีในส่วนตัวชาร์ตนะครับมาพูดถึงกันแล้วก็ไฮไลท์วันนี้ครับภูมิครับ
ครับ
นะครับก็จะเป็นแนวโน้มนโยบายเศรษฐกิจของทางรัฐบาลใหม่
อา
และคุณอุ๊งอิง
ครับ ครับผม
นะครับว่าประเด็นนโยบายต่างๆนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้คือแน่นอนครับว่ามันยังไม่มีข้อชัดเจนแหละเพียงแต่ว่านักวิเคราะห์เราก็พยายามจะมาสรุปแล้วก็รวบรวมนะครับประเด็นต่างๆนโยบายต่างๆจะเป็นยังไงเราก็จะส่งผลต่อในส่วนตัวกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้าง
ครับ
นะอันนี้ก็คิดว่าสรุปมาเลย
ครับ
เดี๋ยวผมแล้วก็น้องภูมิเนี่ยจะมาคุยกันนะมาค่อยสรุปด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นธีมประเด็นเรื่องธีม
ครับ
play นะครับวันนี้ครับก็การเมืองเคลียร์แล้ว
ครับ
นะต่างประเทศก็ดูเหมือนจะสดใสด้วยใช่ไหมที่อัปเดตมาต่อเนื่องครับสถานการณ์เรื่องความกังวลเรื่อง
ใช่ครับผม
recession ก็ดูจะผ่อนคลายลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็ GDP ไตรมาส 2 ที่ประกาศออกมาของบ้านเราอีกดีอีก
ใช่ครับ
3 เรื่องนี้เป็นธีม play วันนี้เลยภูมิ
ครับ
มองเป็นปัจจัยบวกไหม
อื้อฮือมีแต่บวกทั้งนั้นเลยครับพี่แม่
นั่นเลย
น่าตื่นเต้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องติดตามชมกันนะครับผมอะ
ใช่ ครับแน่นอนครับแล้วคงจะมีหุ้นน่าสนใจแล้วก็สุดท้ายคือหลังจากที่เรามีการประกาศผลประกอบการไตรมาส
แน่นอนครับ
2 แล้วนะครับ
ครับคุ้นเคย
ก็เป็นช่วงซีรีส์การประกาศตัวปันผลระหว่างกาลวันนี้ก็แถมท้ายด้วยกันนะมาฝากท่านผู้ชมหน่อยว่าหลังจากนี้ต่อไปนะครับเราจะมาดูหุ้นอะไรบ้างที่มีการประกาศจ่ายผลระหว่างกาลแต่จะขอบอกว่าขอคัดมานะเรียกว่า
ครับ ครับผม ครับ
interim เนี่ยแบบสูงๆเลยนะ
ครับ
2% 3% 4% นี่มีภูมิแต่จะเป็นหุ้นอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ครับโอ้โฮสูงมากครับผม อาได้ครับผม
ครับ
อะเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนเลยดีกว่าครับพี่เอกเป็นตัว
ได้ครับได้
GDP นะครับผมก็ผมเอาสไลด์มาเนี่ยนี่เลยนะครับผม
อืม อืมครับโอเคครับ
ประกาศแล้วนะครับผม GDP ไตรมาส2เนี่ยที่ 2.3% year on year ครับพี่ แล้วก็ 0.8% Q on Q เรียกว่าโตดีกว่าที่ตลาดคาดครับผม
ครับ อื
แล้วก็โตดีกว่าที่ทางเราคาดด้วย
ม
ตลาดกับเราเนี่ยทำกรอบ
ครับ
GDP ในไตรมาสนี้นะครับ ประมาณเอาเป็น range นะ อยู่ที่ประมาณต่ำ2จนถึงประมาณ
อืม
2.2 ก็เรียกได้ว่าโตกว่านะครับผม
อ๋อ ครับ
ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามนะครับผม
อืม
ทาง research ของเรามาตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรามีอีเวนต์ครับพี่
ครับ
ที่เราได้เชิญนะครับทางดร.พิสิทธิ์ พัวพันธ์นะครับผม มาให้ วิวนะครับผมว่ามุมมองเศรษฐกิจหลังจากนี้จะเป็นไงครับผมก็ได้มีเกริ่นๆมานะครับว่าGDP
อืม ครับ
เนี่ยในไตรมาส 2 เนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมรวมถึงน่าตื่นเต้นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าลูกค้า research เราอาจจะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่
อืม
นะครับผมกับทาง GDP ที่ออกมาดีกว่าคาดทางนี้นะครับผม
ครับอ่ะได้
แล้ว
อ่ะคุณต่อเลยครับต่อเลย
ก็ทีนี้ครับอยากจะให้มาดูอีกนิดนึงครับว่านอกจากที่โตดีแล้วเนี่ยสรุปเนี่ยมาจาก sector ไหนครับพี่
อา น่าสนใจ sector ไหนบ้างครับเนี่ย
ครับผม ขอเอาเข้าไปใกล้ๆเลยนะฮะ
ครับ
นี่ครับผม sector ที่โตดีครับผมเห็นตัวเลขที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยคือ 7.8% year on year นะพี่
อื ม
อันนี้ก็คือโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารเลยก็คือพูดง่ายๆคือกลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับพี่
ครับ
ก็ต้องเรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวยังเป็นตัวชูโรงของเราหลักๆอยู่นะครับผมรวมถึงก็มีอานิสงส์ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนักท่องเที่ยวก็คือกลุ่ม
อืม ครับ
transport เลยคือกลุ่มขนส่งแล้วก็กลุ่ม
อื ม
เดินทางใช่ไหมพี่
ครับ
นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นการสัญจรก็ต้องเยอะขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม
อืม ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ดูอาจจะเรียกว่าน่าสนใจแล้วก็นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจมาต่อเนื่องเพราะว่าเห็นนักลงทุนเนี่ยถามพิมพ์ถามเข้ามาบ่อยๆใช่ไหมพี่เป็นตัวอสังหานะครับผมถ้าอย่างที่เห็นครับกลุ่มอสังหาเนี่ยที่จริงเนี่ยยังคงเติบโตประมาณ
อืม
1.1% นะครับผมก็ถือว่าเร่งตัวมาจากไตรมาสก่อนเล็กน้อยครับพี่ไตรมาสก่อนอยู่ที่ประมาณสัก1ไตรมาสนี้อยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
1.1 ก็เร่งตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็เอาหลักๆก็ประมาณนี้ครับพี่
ครับ อืม ครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้พี่คงจะมาวิเคราะห์ต่อแล้วครับว่าเอ๊ะพอตัวเลขมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับอ่ะผมขอกลับมาที่สไลด์ตัว GDP นะครับที่เมื่อกี้บอกไปว่าตัวเลขออกมานี่ดีกว่าคาด
ครับผม ครับ
อยู่ที่ 2.3%
ครับ
นะครับนั่นแปลว่าถ้าเราถอยหลังไปหน่อยนะไตรมาสหนึ่งพี่จำได้มาสัก 1.6 ใช่ไหม
ครับ 1.6 ใช่ครับผม
แล้วถอยหลังไปอีกก็คือไตรมาสสี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ครับ ประมาณเกือบต่ำกว่า 1.6 อีกครับพี่ประมาณ 1 ประมาณ
อ่าใช่ครับ
1.5 1.7
เอาเป็นว่าสักประมาณคือตัวเลขมันขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
แล้วพอไตรมาสสองมาตอนนี้คือมันอยู่ที่2%กว่า
ใช่ครับ
นะเหมือน GDP ถ้าเป็นกราฟก็เนี่ยฮะอย่างที่น้องภูมิบอกไปเนี่ยกำลังขึ้นนะ
ครับผม กำลังขึ้นเรื่อยๆใช่
ใช่ครับนั่นแปลว่าอะไรนะนั่นแปลว่าถ้าเราคาดการณ์อย่างนี้ได้ไหมว่า GDP ที่ออกมานะครับ3ไตรมาสเรียงเนี่ยครับ
อืม
อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วก็ได้ใช่ไหม
อื มครับ
นะครับถ้าเป็นหุ้นก็คืออยู่ bottom เลยนะ
ครับ
แล้วกำลังเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในส่วนตัวภาคตลาดเอง
ครับผม ครับ ครับ
นะแล้วก็น่าจับตาทีเดียวนะครับว่าพอสถานการณ์แบบนี้ออกมาแล้วนะครับว่าจะเป็นตัวเลข GDP ใช่ไหมหรือว่าภาพเศรษฐกิจที่มีเริ่มมีการฟื้นตัว
ใช่ครับ ครับ
นะครับสถานการณ์เรื่องการเมือง
ครับ
นะก็เริ่มมีทิศทางที่คลี่คลายนะเริ่มชัดเจนแล้วนะครับนโยบายต่างๆคงจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ
อ๋อชัดเจนขึ้น ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนตัวต่างประเทศนี่ก็ถือว่าตอนนี้ก็อย่างที่เรียนไปว่าก็มีปัจจัยเชิงหนุนด้วยจากภาพเศรษฐกิจนะครับโอ้โหต้องถือว่าช่วงนี้
ครับผม ครับ
เป็นช่วงที่น่าจับตาอย่างยิ่งเลย
แน่นอนครับพี่เอกโอ้โฮ
ใช่ไหม อ่าครับ
อานี่ไหนๆพูดถึงเมื่อกี้พี่เอกมีแตะเรื่องการเมืองใช่ไหมครับพี่อันนี้เนี่ยนี่หัวข้อที่2ของเราเลยครับผม
ใช่ครับ อื ม
มาเน้นกันต่อนะครับสำหรับตัวแนวโน้มนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่นะครับผมของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คือคุณแพทองธารนะครับผมที่เพิ่งได้เป็นนายกหญิงคนที่2ของประเทศไทยไปนะครับผมเพราะอันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตัวบทวิเคราะห์เนี่ยที่จริงมีออกมาแล้วเมื่อเช้า
ครับ อืมครับ อืม
เป็นของนักเศรษฐศาสตร์ท่านใหม่ของเราเลยครับพี่
ครับ
เป็นคุณกวางนะครับผมก็ติดตามกันได้ครับ
เดี๋ยววันหลังเชิญคุณกวางมานะมาคุยกันมา guest
เป็น แขกพิเศษเลยครับผม
ใช่มา special guest
ให้มุมมองต่อเศรษฐกิจนะครับผมว่าหลังจากนี้จะเป็นไงบ้าง
ใช่ ครับ
ผมขอสรุปก่อนดีกว่านะครับพี่ว่า
เป็นไงบ้าง
แนวโน้มเนี่ยมองเป็นยังไงนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเกิดเกริ่นก่อนเลยเนี่ยก็จะบอกว่าแนวโน้มของนโยบายนะครับผมของรัฐบาลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับผมโดยอย่างเช่นพรรคแกนนำหรือพรรคร่วมเนี่ยอาจจะมีนโยบายที่ถูกหยิบนำมาใช้มากขึ้นนะครับผม
ครับ อืม ครับ อืม
ก็อาจจะยกตัวอย่างเช่น การนโยบายกัญชานะครับผมของทางพรรคภูมิใจไทยนะครับที่อาจจะไม่ได้ปัดตกนะครับหรือคือไม่ได้เอาไปขึ้นเป็นบัญชียาเสพติดเหมือนเดิมแต่อาจจะมีการผ่อนคลายลงมาเหลือเป็นแค่การ
อืม ครับ
ออกกฎหมายเพื่อควบคุมแทนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม
อืม
โดยถ้าเกิดหลังจากนี้นะครับผมอาจอยากที่จะเน้นหน่อยก็คือตัวโครงการ Digital Wallet ครับพี่หรือตัวโครงการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยที่เรียกว่ามีประเด็นถกเถียงกันขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ
เพราะว่าอาจจะมีกระแสข่าวที่บอกว่าเฮ้ยมันจะยกเลิกหรือเปล่าจะยุบไหม
อืม
นะครับผมก็อันนี้เนี่ยทาง paper ก็ได้ออกไปแล้วครับพี่ว่ามีโอกาสครับที่จะเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนในที่เนี้ยคือไม่ได้แปลว่ายกเลิกครับพี่ยังคงมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนเดิม
ครับ อืม อืม ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่ไม่ใช่โครงการแจกเงินดิจิทัลอาจจะเป็นโครงการอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการภาพใกล้ๆกันของการเติมบัตร
อืม อืม
บัตรสวัสดิการรัฐของธนาคารรัฐนะครับหรือการแจกเงินสดของทางอย่างรวมไทยสร้างชาติเมื่อก่อน
อาครับ อืม คราวนี้พี่เสริมหน่อยนะคือประเด็นเรื่องตัว
ครับ
Digital Wallet นี่คนถามเยอะนะคุณ
ครับผม
นะครับเพราะว่าหลังจากที่ตอนนี้ก็ดีทางคือไทยได้ท่านนายกคนใหม่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้นะครับคำถามคือนโยบายตอนนี้นะมันจะเดินหน้าต่อหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะซึ่งในข้อเหล่านี้คงจะมีมุมมองมาให้เหมือนกันนะแต่พี่ว่าคงจะมีมุมมองสองมุมแหละนะครับมุมมองแรกคือว่าถ้าเป็นไปตามเดิม
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
นะทุกอย่างเป็นแผนเดิม
ครับ
นะครับก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคนที่ลงทะเบียนไปแล้วอะไรต่างๆก็คงต้องคือสบายใจแหละเพราะว่าคงเดินหน้าต่อ
ครับ อืมอืมครับ
นะครับแต่อันที่สองนะครับก็คือว่ามันก็มีกระแสเหมือนกัน
ครับ
นะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนตัวนโยบาย
ใช่ครับ
Digital Wallet ใช่ไหมครับหลังๆมีกระแสมาเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นลักษณะคือเป็นการให้เงินสดแทนเลย
ใช่ครับผม
อาจจะมีการลดในส่วนตัววงเงินลงไปหรืออาจจะมีการแจกเงินสดเฉพาะกลุ่มอะไรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งก็ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่
ซึ่งก็เป็นที่มาวันนี้เราก็เลยมาขอพูดถึงว่าแล้วถ้ามีโอกาสเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะแล้วก็จะคาดหวังไงแล้วหุ้นไหนบ้างที่จะได้ประโยชน์ครับเอาว่าก็มี2กระแสแล้วกัน
ครับ อืม
ในเรื่องประเด็นเรื่องตัว
ครับ
Digital Wallet นี้ครับ
ครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าสำหรับตัววงเงินเนี่ย 1.2 1.22 แสนล้านเนี่ยก็คือเรียกว่าได้แน่ๆแล้วเพราะอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้ครับนอกจากตัวเรื่องนี้ที่โครงการ
ครับ
Digital Wallet ที่มีถามกันเข้ามาเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะหมดจบปีงบประมาณแล้วครับในช่วงเดือนปลายเดือนกันยายนรวมถึงกำลังจะเริ่มปีงบประมาณใหม่ปี68ในช่วงต
ครั้บ
นเดือนตุลาคมนะครับผมก็นักเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยก็มองว่าไม่มีปัญหาครับพี่เบิกจ่ายได้ตามปกติโอกาสล่าช้าเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็อาจจะแล้วก็น่าจะใช้ทันตุลาพูดง่ายๆก็คือตัวปัจจัยหนุน GDP ที่ก่อนหน้านี้เราพูดกันมาตลอดพี่ว่าจะเป็นงบประมาณจากภาครัฐที่เบิกจ่ายเร่งตัวขึ้นเนี่ยก็คือจะยังเป็นภาพนั้นอยู่นะครับผมรวมถึงอีกตัวหนึ่งก็คือกองทุนวายุภักษ์นะครับผมที่เป็น
68ก่อนไหมงบประมาณ67โอเคไม่ติดแล้วแล้ว 68 68 ไม่ติดเหมือนกัน
ครับ 68 ก็ไม่ติดกันเพราะว่าใช้ทันตุลาแปลว่าเริ่มปีงบประมาณปุ๊บก็เคาะเลย
ครับก็แปลว่าประเด็นเรื่องตัวงบประมาณปี68ที่ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาว่ารัฐบาลจะยังไงใช่ไหมต้องบอกว่าก็ถือว่ารอบนี้นะครับหลังจากที่มีความชัดเจนแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะพรรคเดิมมีการจับมือร่วมกันแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมในส่วนตัวงบประมาณปี68อันนี้ก็ถือว่าเดินต่อเดินต่อครับมาอีกเรื่องครับคุณครับ
ครับ ใช่ครับผม ก็เดินต่อ ใช่ครับผม อันสุดท้ายก็เป็นตัวของกองทุนวายุภักษ์ครับพี่ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสเข้ามาว่าเอ๊ะจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับรวมถึงที่พี่เอกก็มีมานำเสนอแล้วประมาณแสนกว่าล้านหรือว่าบวกต่อเซ็ตกี่จุดนะครับผมก็อันนี้เนี่ยทางนักวิเคราะห์ของเราก็บอกว่าน่าจะทำได้ต่อครับพี่เพราะว่าไม่ได้มีกระแสต่อต้านอะไรที่รุนแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธีมการลงทุนนะครับพี่ในสำหรับตัวภาพของแนวโน้มเศรษฐกิจนโยบายของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็แบ่งเป็น2ธีมครับพี่ที่นักวิเคราะห์เราทำมานะครับผมก็เป็นธีมที่ได้ประโยชน์นะครับจากมาตรการกระตุ้นการบริโภคของรัฐแล้วก็อีกธีมนึงคือธีมที่คาดว่าจะเป็นเป้าหมายของกองทุนวายุภักษ์ครับก็ตามที่เห็นในหน้าจอเลยว่ามีกลุ่มอะไรบ้าง
ครับ อืม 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 ครับเดี๋ยวพี่ขอเสริมนะส่วนตัวประเด็นกองทุนวายุภักษ์ก่อน
ครับผม ครับ
นะซึ่งก็น่าจะเป็นเคสที่คิดว่าน่าสนใจด้วย
ครับ
นะครับมีข่าวมาเหมือนกันครับว่าภูมิครับว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะมีการเปิดขายกองวายุภักษ์เนี่ยประมาณช่วงเดือนกันยายนนี้นะ
โอ้ครับผมใกล้แล้วครับผม
ครับเลือกใกล้แล้วนะครับแล้วก็ลักษณะการเปิดขายเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือประเภทเป็นหน่วยลงทุนประเภทกก็คือเปิดการซื้อขายให้นักลงทุนทั่วไปนะครับแล้วก็อีกประเภทนึงคือประเภทขอคือให้หน่วยงานของภาครัฐ
อืม ครับ อืมครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนตัวประเด็นเรื่องวายุภักษ์นะครับแล้วมีประเด็นอีกอันหนึ่งที่คนถามกันแล้วมันจะมีประเด็นยังไงบ้างมีเรื่องคุ้มครองเงินต้นหรือเปล่าซึ่งก็เท่าที่ศึกษามานะ
อืม ครับ
ก็มีโอกาสเหมือนกันเพียงว่าคนต้องรอความชัดเจนนะทางครม.ใหม่คงจะมาพูดถึงว่าไอ้เรื่องตัววายุภักษ์นะครับว่าข้อกำหนดต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่รวมเนี่ยเราคาดการณ์อย่างนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
นะว่าอาจจะมีในส่วนตัวการคุ้มครองเงินต้นนะครับขั้นต่ำคือ 3% กรอบล่างนะขั้นต่ำ
ครับ
3% แล้วก็กรอบด้านบนก็คือที่ 7%
โอ้ครับค่อนข้างสูง
นะครับแต่อันนี้ก็ต้องมาดูความชัดเจนอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวความชัดเจนเนี่ยน่าจะทราบกันในเดือนกันยายนนะครับเพราะว่าเหมือน รัฐบาลคุณอิงเนี่ยก็บอกไว้แล้วว่าจะมาประกาศหรือคือ บอกอีกทีนึงนะครับว่าภาพของนโยบายหลังจากนี้ว่าความชัดเจนเลยเนี่ยจะเป็นทิศทางในทางไหนนะครับในช่วงเดือนกันยายนก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันแล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้าหรือมีอะไรประกาศออกมาเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมอีกรอบนึงนะครับผม
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ดูหัวข้อต่อไปเลยครับพี่พอการเมืองเคลียร์ SET จะไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ครับโอเคครับนะครับมาเป็นชาร์ตนะ
อันนี้อาจจะเปิดชาร์ตนิดนึงครับผม
ที่หน่อยนะครับ
โอเคครับ
นะครับวันนี้ดัชนีเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,317 จุดนะแล้วก็สังเกตดูช่วงเช้าเนี่ยปริมาณการซื้อขายเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
คิดว่าคงจะมีในส่วนตัว Big Lot นะครับในส่วนตัวหุ้นเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นหุ้นอะไรแต่ที่จำได้น่าจะเป็นปูนกลางหรือปูนใหญ่ไม่แน่ใจนะแต่มี
อืมครับ
Big Lot เข้ามาเหมือนกันแต่ถ้าตัดตัว Big Lot นี้เข้าไปเนี่ยก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายอยู่มาสัก 20,000 กว่าล้าน
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้นะครับตลาดมีการฟื้นตัวขึ้นมาผมคิดว่าส่วนสำคัญก็คือในส่วนตัว volume หรือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวชี้สนับสนุนนะครับในเรื่องตัวภาพตัวตลาดว่าเวลาตลาดขึ้นโมเมนตัมกำลังมาสัญญาณต่างๆข่าวกำลังมาคงต้องมี
อืม
volume support ด้วย
ครับ
ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็น key สำคัญเหมือนกันนะครับใครจะเป็นคนลุยจะเป็นกองทุนในประเทศหรือเปล่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติหรือรายย่อยเดี๋ยวค่อยมาเฉลยในช่วงเย็นนี้
ครับ
นะว่าใครจะเป็นคนซื้อนะตัวลุยซื้อขึ้นมาวันนี้ครับถือว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
sentiment เนี่ยมองเป็นเชิงบวกแล้วกันนะครับเอาว่าปัจจุบันเนี่ยดัชนีเนี่ยนะครับวันนี้ปิดช่วงเช้าครับ
ครับ
1,317 จุดละนะคำถามคือจะเดินหน้าเนี่ยไปตรงไหนนะครับเรามาวิเคราะห์กราฟกันหน่อยนะครับผมใช้ส่วนตัว trend line ลองตีเส้นดูหน่อยนะก็คือเส้นนี้นะครับนะครับก็เห็นว่าดัชนีเนี่ยเคยขึ้นไปทดสอบนะบริเวณ 1,312 จุดนะครับเมื่อช่วงมาสักเดือน 7 นะตอนนี้เนี่ยกำลังเรียกว่ากำลังกลับขึ้นไปหาจุด
ครับ
high เดิมที่เคยทำไว้แล้วนะครับคิดว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่ายากแล้วเพราะมันเหลือมาสัก10 กว่าจุดเท่านั้นเองนะ15
ครับ
จุดเท่านั้นเองครับก็จะถึงแล้วใช่ครับคิดว่าอาจจะปิดโอเคแหละนะครับแล้วก็ลุ้นนะการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ทดสอบนะครับมีคำถามคือแล้วถ้า
บ่ายนี้ลุ้นได้แล้วพี่ ครับ
sentiment นี่มันเป็นเชิงบวกอยู่นะครับแล้วถ้ามีการเบรกขึ้นไปล่ะหรือว่าทะลุบริเวณ 1,332 จุดขึ้นไปเนี่ยโครงสร้างจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นลักษณะการกลับตัวนะครับในแง่โมเมนตัมในเชิงเทคนิคนะครับกลับตัวนี้หมายความว่ามันเป็นเรียกเป็นจุด reversal นะครับจุดกลับตัวของตลาดคือตลาดแต่เดิมเนี่ยอาจจะอยู่เทรดอยู่ในกรอบล่างครับนะฮะก็คือ 1,300 ต้นๆเนี่ยไม่เคยผ่านเลยนะก็ลงมาแถวสัก 1,280 เนี่ยเล่นอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเบรกไปแล้วเนี่ยนะครับกรอบของการเทรดของตัว SET Index มันก็จะเปลี่ยนเป็นว่าการกลับขึ้นไปอยู่กรอบบนนะครับแนวต้านเดิมบริเวณสัก 1,330 จุดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวรับละ
ครับ
แล้วก็กลับขึ้นไปสู่กรอบบนนะครับวันนี้จริงๆผมเขียน paper ไว้นะครับว่าถ้าเบรกขึ้นไปแล้วนะครับกรอบแนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณแถวสัก
อืม
1,380 จุด
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนตัวเขาเรียกว่าตัวกรอบแนวต้านของตลาด
ครับ
ส่วนแนวรับตอนนี้คงคิดว่าคงจะเป็นการขยับขึ้นไปแล้วจากเดิมอยู่ที่ประมาณสัก 1280 เนี่ยก็คิดว่าถ้าตลาดขึ้นแบบนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของตลาดก็จะมีการปรับตัวขึ้นไปด้วยนั่นหมายความว่าตัวกรอบแนวรับตัวตลาดก็ขยับขึ้นไปนะครับผมมองที่มาสัก 1,300 แล้วกัน
ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะไปได้ถึงตรงไหน ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเลยครับพี่เอกเรามาสำหรับตัว ธีมกันดีกว่าเพราะว่าตลาดเนี่ยพี่เอกบอกไปแล้วว่ามีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบ high ได้ใช่ไหมครับแล้วถ้างั้นเนี่ยเรามาเลือกกันดีกว่าพี่ว่าธีมเนี่ยควรจะเอาเป็นธีมอะไรดีครับสำหรับรอบขาขึ้นในรอบนี้ที่พี่เอกมองครับ
ครับ ธีมเดี๋ยวให้บูเปิดเมื่อกี้สไลด์เมื่อกี้นะครับที่กับตัวนโยบายเศรษฐกิจ ของทางรัฐบาลนะครับซึ่งก็เป็นธีมที่วันนี้คิดว่าน่าสนใจ
ครับ ครับ
นะคงจะเป็นการเชื่อมโยงกับในส่วนตัวหุ้นด้วยนะครับเอาเป็นว่าธีมแรกก่อนธีมแรกคือธีมที่ได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐนะครับมีหุ้นอะไรบ้างอยู่ธีมนี้บ้างนะครับอย่างเช่นพวกค้าปลีก
ครับ <clears throat>
นะอาหารท่องเที่ยวนะครับพวกเครื่องดื่มหรือว่าตัวการเงิน
ครับ ครับ
วันนี้หุ้นไฟแนนซ์เนี่ยถือว่าค่อนข้างขึ้นมาแรงนะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่า4ธีมนี้เนี่ยจะเป็นธีมที่ดูน่าจะเป็นธีมที่อยู่ในภาพการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐนะครับอันนี้มาที่ธีมหนึ่งก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปครับว่าส่วนตัวกองวายุภักษ์นะครับที่ตอนนี้ก็เรียกว่าใกล้เลยนะที่จะได้ความชัดเจนแล้วนะครับก้าวที่จะได้แล้วนะได้ขายกองนี้แล้ว
ครับ ใช่ ครับผม ครับ
นะงั้นธีมนี้ก็คงคิดว่าคงจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นหุ้นใหญ่ยกตัวอย่างเช่นหุ้นพลังงานธนาคารขนส่งโรงไฟฟ้า ICT วัสดุก่อสร้างนะครับแต่เพื่อนผมทำการบ้านมาอีกช็อตหนึ่งก็คือว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยจำได้ว่ามันมีส่วนตัวกองวายุภักษ์นี่เคยออกมา
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ทางรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาถืออยู่
ครับ
นะครับสัดส่วนก็มีตั้งแต่โอ้แต่แบบเยอะๆนะถือไปนะครับส่วนใหญ่คือจะเป็นหุ้นใหญ่แหละยกตัวอย่างเช่นตัวพลังงานเนี่ยปตท.คุณครับ
ครับ
สังเกตในช่วงหลังนี่ปตท.ขึ้นดีเลยนะครับตัวธนาคารเนี่ยก็จะมีตัว
อืมครับ
SCB นะ
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนตัวเช่นวัสดุก่อสร้างก็น่าจะเป็นพวก
อาปูนใหญ่
ว่าปูนใหญ่พวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งพวกตัวใหญ่นะก็จะเป็นหุ้นที่ทางรัฐวิสาหกิจเขาถืออยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวธีมเรื่องการลงทุนนะครับคิดว่าน่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ
อาครับผม โอเคได้นอกจากธีมการลงทุนครับพี่เอกต่อไปเรามีแถมทิ้งท้ายให้ท่านผู้ชมด้วยครับเพราะว่าตอนช่วงนี้เนี่ยมันจบประมาณช่วงงบไตรมาส2ใช่ไหมครับก็อย่างที่พี่เอกบอกไปครับมันจะเป็นฤดูของการจ่ายปันผลระหว่างกาลหรือคือ
ครับ ครับ
Interim Dividend นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอเอาขึ้นมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม
ใช่ครับ ต้องบอกว่าเป็น paper ที่เราเคยออกมาในช่วงก่อนหน้าก็คือมองไปข้างหน้าแล้วเพราะเราก็คาดการณ์อยู่แล้วครับว่าหลังจากประกาศงบไตรมาส
ใช่ครับผม
2 เสร็จเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการจ่ายปันผล
ครับ
นะครับหรือว่า interim dividend จ่ายปันผลระหว่างกาลนะซึ่งวันนี้ก็เลยขอคัดมาแล้วกันนะว่าเอาเป็นว่า10อันดับแรกนะครับหุ้นอะไรบ้างที่จะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับโดยคิดเป็นตัว
<clears throat> ครับ ครับ
yield หรือ simple yield เนี่ยประมาณสัก 2% ถึง 4% กว่า
ครับ
นะครับหลักๆก็ตัวแรกเลยคุณครับตัวแรกนะ
ธนาคารนะครับผมเพิ่งพูดไปถึงเมื่อกี้ตัว
ใช่ครับ
SCB ครับผม
ใช่ครับ
ตามด้วย SCB
ยิวนี่ก็ประมาณสัก 4% นะตามด้วยตัว Siri ใช่ไหม 4% Tisco นี่ก็
ครับ
4%
ครับผม
ไล่มาเลยครับคุณ
AUP Top นะครับผมไทยออยล์นะครับผม TTB AH ปตท. Land and House แล้วก็สผครับพี่เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผม
ใช่
ก็จะให้ dividend นะครับเฉลี่ยเนี่ย 3-4% เลยครับพี่เรียกว่าน่าตื่นเต้นแล้วอันนี้เป็นแค่ ครึ่งปีแรก ถ้าเกิดเรามาดูทั้งปีกันบ้างดีกว่าครับพี่ว่าทั้งปีเนี่ยถ้าเกิดเป็น
ใช่
dividend ทั้งปีเนี่ยใครที่จะเป็นหลักอันดับ10อันดับแรกครับผม
น่าได้ครับ
โอ้เมื่อกี้เนี่ยเห็นชื่อแรกขึ้นมาก็เห็นเลยครับพี่เพราะว่าติดทั้งครึ่งปีแรกแล้วก็ทั้งปีด้วยครับ
ครับ
ได้แก่ตัวแสนสิริครับพี่
อยู่ 10% เลยนะเนี่ย
สูงมากเลยครับผมรวมถึง SCB ด้วยนี่เกือบ 10% เหมือนกันครับ 9.8 เนี่ยถ้าปัดขึ้นก็
ใช่ ครับ
10 พอดีนะ
แล้วก็ข้างล่างนี่โซนนี้คือกลุ่มอสังหาเยอะนะ
ครับ
ทั้งแลนด์เฮาส์ศุภาลัย
เยี่ยมเลย
AAP
ครับ
SC Asset นี่โอ้โหเรียกว่ากลุ่มอสังหานี่เป็นกลุ่มที่ปันผลค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่นักลงทุนถามเยอะเหมือนกันนะช่วงหลังๆครับเนี่ยครับก็อาจจะมีเรื่องตัว
ครับ
dividend นี่แหละที่เป็นตัวที่ชูโรงแล้วกันนะแต่ว่าถ้าดูจากเรตติ้งนั้นข้อเราก็เป็นโฮอยู่ก็คือขอรอตัวเลขการฟื้นตัวยอด
ครับ
presale ต่างๆเนี่ยคงจะรอในช่วงครึ่งหลัง
ครับผมโอเคก็วันนี้เนี่ยประเด็นการ ลงทุนนะครับผมกับพี่เอกก็เอามาฝากท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับผมก็เรียกว่าน่าจะครบถ้วนครับกับข้อมูลทางด้านของเศรษฐกิจที่ประกาศ
มีหุ้น
เดี๋ยว
หุ้นแนะนำ
เลยหุ้นแนะนำ
ใช่ครับหุ้นแนะนำวันนี้มีก็วันนี้ผมขอเลือกในส่วนของตัวหุ้นมาฝากท่านผู้ชมแล้วกัน
ครับผม อืม
ก็จะเป็นส่วนตัวกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
อืมครับ
นะครับเดี๋ยวเปิดชาร์ตหน่อยแล้วก็มีนี้จริงๆก็มี paper ของกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับเคย
ครับ
มีพูดถึงไปแล้วนะฮะนักวิเคราะห์เรามองยังไงนะก็มาดูก่อน วัสดุก่อสร้างโทษครับรับเหมาก่อสร้างนี่ก็อย่างเช่นหุ้นนะ CK ใช่ไหม CK วันนี้ก็ขยับขึ้นมานะ
CK ครับผม ครับ
18.40 บาทมีหุ้นอะไรมีหุ้น STEC ก็เริ่มชาร์ตดูเชิร์ตดูค่อนข้างโอเคนะ
สีเขียวเลยครับผม
ITD หน่อยITD หน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะ ITD จะไม่ค่อยเท่าไหร่
อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านครับผม
นะครับเอาว่าถ้าเป็นส่วนตัวกลุ่มที่เป็นในเรื่องตัวกลุ่มตัวรับเหมาก่อสร้างนะครับเราขอเลือกน่าจะเป็นนี้คุณเปิดหน่อย
เปิดให้ครับ
นะครับตัว top pick เลยนะ top pick ของเราเนี่ยก็จะเป็นตัว CK แล้วก็ตัว STEC
ครับผม
นะซึ่ง recommendation ตอนนี้เนี่ยยังคง recommend buy อยู่แต่เพียงแต่ว่าถ้าถามว่านักวิเคราะห์เราเนี่ยครับชอบอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราชอบตัว
ครับ
CK มากที่สุดในกลุ่ม
ครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า backlog ก็คืองานประมูลต่างๆเนี่ยครับยังมีงานค่อนข้างเยอะทีเดียวนะแล้วพี่ได้ข่าวว่ามันจะมีส่วนตัวการประมูลโครงการใหญ่นะโครงการรถไฟรางคู่นะครับ
แข็งแกร่งมาก ครับผม โอ้ครับ
แถวน่าจะเป็นขอนแก่นหนองคายแหละ
ครับ
นะครับจริงๆถามคุณไนท์เขาแต่บางทีคุณไนท์เนี่ยเขาไปออกไปข้างนอก
ไปประชุม
ไปประชุมนะครับไปประชุมนะแต่ก็บอกว่าใกล้ๆนี้แหละ
ครับ
นะไซส์ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แน่นอนครับว่ารับเหมาตัวใหญ่คนจะเป็นคนที่มี potential แล้วกัน
ครับ
นะครับในเรื่องการประมูลและอาจจะได้งานนะซึ่งก็หนุนในส่วนตัว backlog นะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยขอฝากในส่วนตัวกลุ่มรับเหมานะวันนี้ก็เลยขอเลือกตัว
ครับ
CK ครับอ่ะเราดูแผนการเทรดกันหน่อยคุณครับว่า
ดู
CK เนี่ยนะถ้าเราจะซื้อหรือตรงนี้เนี่ยเราจะวางแผนยังไงนะครับเพราะว่าแต่เดิมเราบอกเอ๊ะเนี่ยรับเหมามันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ
ครับ
การเมืองยังไม่มีความชัดเจนแต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันมีความชัดเจนแล้วแผนการงานต่างๆนะครับก็คงน่าจะเป็นการเดินหน้านะเพราะฉะนั้นกลุ่มรับเหมาก็เป็นกลุ่มที่ดูน่าสนใจ
ครับ
นะครับอ่ะแผนการเทรด CK หน่อยครับอ่ะนะครับผมคิดว่าถ้าเป็นลักษณะการมองก่อนนะครับกรอบด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 17.5 ถึง 18 บาทแล้วกัน นะคิดว่าตรงนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยในรอบ1สัปดาห์นะครับส่วนในตัวกรอบที่มีจุด stop loss ของผมเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ17บาทตรงนี้นะครับถ้าหลุด17บาทเนี่ยถือว่าขอยอมแล้ว
อืมครับผม
นะครับส่วนด้านบนนะครับก็มองไปที่ราคาประมาณเกือบๆ20บาทนะ 19.5 ถึง 20 บาทอันนี้เป็นด่านแรกก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามันยังไปได้ต่อเนี่ยนะครับถัดไปก็คือราคา21บาท
อืม
ก็ขอวางแผนการเทรดหุ้น CK ผู้แนะนำช่วงบ่ายนี้ครับ
โอเคได้ครับผมก็เป็น CK นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงของคำถามกันบ้างดีกว่านะครับพี่เขาจะว่าเริ่มน่าจะมีเข้ามาแล้วนะครับ
ได้ครับมา
โอเคก่อนอื่นเลยครับก็มีคุณบิลบองนะครับผมแฟนรายการประจำฝากสวัสดีเข้ามาครับพี่เอก
สวัสดีครับ
แล้วก็ก่อนอื่นเลยครับเป็น คอมเมนต์จากคุณดอยคิงนะครับบอกว่าวันนี้ปู่เซตได้พลังซูเปอร์ฮีโร่แล้วใช่ไหมครับพุ่งไม่หยุดเลย
<laughs> ครับหวังว่านะหวังว่าจะไปได้เรื่อยๆแล้วก็คาดหวังว่าพอมันมีหลายๆอย่างที่มันมีความชัดเจนการเมืองมีความชัดเจนตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มฟื้นครับปัจจัยต่างประเทศดูดีขึ้นเนี่ยน่าจะทำให้เป็นจุดสตาร์ทนะของส่วนตัวตลาดบ้านเรานะซึ่งก็เรียกว่า
อืมครับ ครับ อืม ครับ
underperform หรือว่าปรับตัวได้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตลาดอื่นนะแต่พอมันมีรัฐบาลมีเสถียรภาพต่างคิดว่าอันนี้เป็น
ครับ
key สำคัญเลยก็ได้ทำให้ตลาดหุ้นของเรานะครับในรอบช่วงครึ่งหลัง
ครับ
เอาตั้งแต่ไตรมาส 3ไตรมาส 4นี่แหละนะครับมาจับตาดูซิว่าจะมีการฟื้นตัวไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ
นะครับเรียกว่าเพื่อนๆเขาไปไกลแล้วนะครับเรียกว่าต้อง speed กันหน่อย
ครับ เรายังกำลังใช้อยู่
<laughs> ต้องใส่เกียร์แล้วต้องใส่เกียร์ขึ้นมาหน่อยครับ
ครับผม อืม ครับผม ต่อไปนะครับเป็นคำถามจากพี่นันครับบอกว่าขอมุมมองของตัวสามารถแล้วก็ปตท GC ด้วยครับพี่
ได้ครับปต
PTGC แล้วก็สามารถครับGC ครับพี่
อ๋อ GC GC ครับก็เริ่มฟื้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับกลุ่มที่เป็นปิโตรเคมีนะ ก็คิดว่าเป็นลักษณะการเล่น rebound น่าจะเป็น rebound ลูกใหญ่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าดูจาก sentiment ในต่างประเทศก็ดูโอเคนะเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวกำไรของตัวกลุ่มนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ในช่วงแต่ไตรมาส 1ไตรมาส 2ครับราคามันก็เลยมีการปรับตัวลงมาแต่พอ sentiment ตอนนี้มันกลับมาคิดว่าก็คงจะเป็นลักษณะการเล่น trading ได้ครับกรอบด้านบนมองมาที่โซน27บาทนะกลับมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมองประมาณโซน24บาทครับ
ครับ ครับผมโอเคต่อไปเป็นตัวสามารถครับ
เนี่ยดูสามารถกันเลย สามารถก็ยังอยู่ในกรอบนะครับยังไม่ได้มีอะไรนะก็ ให้สังเกต volume แล้วกันนะครับ volume วันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะยังเบาบางอยู่ครับในช่วงเช้าครับ
ครับ
แนวรับดูจะประมาณสัก 5.8 ถึง 6 บาทแล้วก็กองตรงนี้มาสัก1สัปดาห์แล้วนะครับต้านที่มี2จุดครับบริเวณ
ครับ
6.5 นะครับแล้วก็ประมาณสักโซน7บาท นะ
โอเคครับผมแล้วก็อาจจะถามตัวซัปเป้ครับพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ โอเคครับเซเป้เนี่ยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนักวิเคราะห์เราคงจะมีการออกบทวิเคราะห์ออกมาอีกครั้งครับแต่ว่าพอดีเขาส่งมานะครับในไลน์นะครับก็คือมันจะมีประเด็นเรื่องในส่วนของตัวภาพของตัวปีนี้นะ
ครับ อืมครับ
ก็คือในส่วนตัว revenue หรือว่า revenue guidance เนี่ยที่มองไว้นะครับอาจจะมีการ drop ลงมา
ครับ
นะครับรายได้อาจจะมีการ drop ลงมานะครับนั่นหมายความว่าถ้ารายได้ drop ลงมานะครับมันอาจจะเห็นในส่วนตัวการปรับในเรื่องของตัว earning นะอาจจะมีการ
ครับ
cut ในส่วนตัว earning ลงมาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเชิงลบต่อหุ้นเซเป้
ครับ
ครับ
ก็เลยลงมาเองนะครับผมต่อไปครับคุณวิรัตนะครับถามว่า
ครับ
SCB เนี่ยตอนนี้ทุน 103.50 บาทครับตอนนี้ขายดีไหมครับ
อ๋อโอเคกำไรนะครับโอ้ยินดีด้วยนะครับนะครับถ้าจะขายก็ผมคิดว่าแบ่งขายแล้วกันเพราะโอเคหุ้นขึ้นมาแรงก็อยากจะขายล็อกกำไรบ้างเข้าใจนะแต่คิดว่าตัวนี้นะครับผมมองไว้2ช็อตช็อตแรกเมื่อกี้ที่บอกไปว่าจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีการจ่าย
ครับ
interim dividend
ครับ
นะในครึ่งนะครับในครึ่งแรกนี่ถือว่าเป็นแบงก์ใหญ่นะที่จ่ายปันผลค่อนข้างใช้ได้แล้วส่วนที่2ก็คือว่า SCB ครับในช็อตที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ใน list กองวายุภักษ์
ครับ
ครับน่าจะเป็นอยู่ในอันดับต้นๆเลยแหละนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น2ปัจจัยบวกต่อหุ้น
ครับ
SCB
ครับ
นะครับรอบนี้นะครับก็กำลังขึ้นไปทดสอบแนวต้านท่านผู้ชมว่าจะขายก่อนไหมก็สามารถขายได้นะครับถ้าขายแล้วก็อาจจะขายแบ่งขายครึ่งหนึ่งสมมติว่าถ้าขายแล้วไม่ลงเนี่ยอาจต้องมีการซื้อกลับใหม่แต่แล้วก็ตามครับก็ไปถามนักวิเคราะห์ว่าเอ๊ะแล้วรอบนี้นะครับถ้ามองภาพของตัวกลุ่มแบงค์นะชอบอะไรนะครับเมื่อกี้เดินไปถามตอนกลางวันแหละนะครับก็บอกว่าขอเลือกไป2ตัว
ครับ ครับ
นะครับเขาชอบตัว KTB
KTB แล้ว TTB
นะครับ TTB แล้วก็เมื่อกี้เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัว KBank นะครับคุณเกศบอกว่าก็
อืมครับ
KBank ก็น่าสนใจนะอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ถือว่า
โอ้ขึ้นมาแรงครับผม
KBank ก็มีการปรับตัวขึ้นมาแต่โดยรวมคิดว่าแบงก์ตอนนี้ขึ้นมาด้วยในส่วนตัวภาพตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่า
ครับ
GDP ที่มันมีการฟื้นตัวด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ตัวแบงก์วันนี้ก็ขยับขึ้นมาหรือว่าน่าจะเขียวยกแผงครับ
ครับ ครับโอเคครับมีนักลงทุนขอเข้ามาครับบอกว่าช่วยดูค่าการกลั่นให้ด้วยครับ
อ๋อค่าการกลั่น <laughs> เช้านี้ดูไปแล้ว
<chuckles> เข้าไปดูไหม
ต้องไปถามคุณพึ่งแล้วนะคุณสุภตาว่าค่าการกลั่นเป็นยังไงครับเอาว่าเดี๋ยวโน้ตไว้หน่อยนะคุณลองไปถามพี่พึ่งให้หน่อย
ครับผม อืม ครับได้ครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตพรุ่งนี้เพราะว่าทุกๆวันอังคารครับพี่เอกเรามีใช่ครับผมเรามี paper นะครับมีที่
ครับ พอดีเลยนะ ใช่
Commodity ก็คือจะมาอัปเดตนะครับผมพวกราคาและส่วนต่างตัว Commodity ต่างๆครับรวมถึงพวกค่าระวางเรือด้วยก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมว่าสำหรับวันพรุ่งนี้ค่าการกลั่นที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีทิศทางเป็นยังไงครับผมแล้วก็แนวโน้มต่อจากนี้ด้วย ครับผม
ครับ
พี่เอกมีอะไรจะฝากนักลงทุนอีกครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับพี่เอกขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ